โอเคนะครับมาเล่นมายากลไพ่กันดีกว่านะครับผมวันนี้ใช้เป็นไพ่หลังสีฟ้านะครับทีนี้ให้ดูตัวเลขก่อนนะครับผมว่าไพ่เนี่ย ไม่ซ้ำกันเลยนะครับเป็นไพ่ที่คละกันในกองนั่นเองนะครับรวบเข้าหากันแบบนี้ตัดไพ่ทีหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็2-3ทีก็ได้ครับสับด้วยครับทีเนี้ย สุ่มไพ่นะครับผมมาสักใบหนึ่งเอาเป็นใบนี้นะครับผมคุณช่วยดูแล้วจำไว้ด้วยนะครับผมจะไม่เห็นนะครับโอเคจำได้แล้วนะครับท่านผู้ชมจากนั้นนะครับผมเอาไพ่เนี่ยใส่ไปประมาณกลางๆกองนะผมแล้วก็ นี่นะครับผมทีนี้ตัดไพ่นะครับผมทีนึงแบบนี้ครับ รวบเข้าหากันแบบนี้นะครับผมเรียกไพ่ที่คุณจำเมื่อกี้มันก็น่าจะอยู่ประมาณกลางๆกองนั่นเองนะครับตัดไพ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัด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 แบบนี้ทีนี้เนี่ยผมจะสุ่มหยิบไพ่มาสัก2ใบเอาเป็น1แล้วก็2นะครับผมเนี่ยไพ่ที่สุ่มได้ก็จะเป็นเลข9กับ3นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะสับไพ่ก่อนครับทีหนึ่ง โอเค9กับ3บวกกันจะได้12นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ทีนี้เนี่ย ความไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมตัดไพ่ทีหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็สับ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 อย่างนี้นะครับผมโอเคตัดไพ่แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมถามนี้ครับเป็นไปได้ไหมครับว่า9บวก3เท่ากับ12เนี่ย ใบที่12จะเป็นใบที่คุณจำเมื่อกี้มาดูกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และ12ไพ่ที่เลือก ใช่เลข3ข้าวหลามตัดใช่ไหมฮะโอเคครับ